สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง สิบ อันดับสกูตเตอร์ไฟฟ้า ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป
อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเดินทางโดยสกูตเตอร์เหมือนผมหรือเปล่าครับ เวลาไปหน้าหมู่บ้านหรือเดินทางใกล้ๆ ผมใช้สกูตเตอร์ครับ ครับ และในปัจจุบันสกูตเตอร์ไฟฟ้ามีออกมามากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับ ครับเพื่อนๆ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด สิบ อันดับสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment และในตะกร้าสินค้าอีกด้วยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับและในปัจจุบันสกูตเตอร์ไฟฟ้ามีออกมามากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัดสิบอันดับสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป
อันดับ สิบ มัดทิว สกูตเตอร์ไฟฟ้า เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าราคาประหยัดโครงสร้างแข็งแกร่ง มาพร้อมตะกร้าคู่หน้าหลัง ตอบโจทย์การใช้งานด้วยมอเตอร์ สามร้อย วัตต์ วิ่งได้ไกล ยี่สิบห้า กิโล และทำความเร็วสูงสุดได้ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง นุ่มนวลทุกเส้นทางด้วยล้อลม สิบ นิ้ว และระบบโช้คคู่หน้าหลัง มาพร้อมเบาะหน้าทำความสะอาดง่ายและระบบกุญแจสตาร์ทที่ช่วยในการขับขี่ สะดวกและพรีเมียมขึ้นจัดเต็มความปลอดภัยด้วยไฟ แอล อี ดี หน้าและท้าย แต่เสียงดังชัดเจนรองรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อย กิโล เปลี่ยนการเดินทางไกลบ้านให้ประหยัดและคุ้มค่าที่สุดในคันเดียว ราคาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาท อันดับ เก้า Nova Bracket สกูตเตอร์พับได้ครับ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่มีความคล่องตัว ดีไซน์สวยงาม ผลิตจากโลหะผสมที่มีความแข็งแรงสูง รองรับน้ำหนักได้ถึง สองร้อย กิโล ใช้แบตเตอรี่ลิเธียม ประสิทธิภาพสูงใช้งานได้อย่างยาวนาน มอเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ จัดเต็มแบบสุดกำลัง ดีไซน์ให้พับได้ พกพาไปที่ไหนก็สะดวก มาพร้อมโช้คหน้าและหลัง นิ่มนวลทุกการขับขี่บนพื้นถนนที่ขรุขระ ทำความเร็วสูงสุดได้ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระบบไฟอัจฉริยะ แอล อี ดี เต็มรูปแบบ สว่างสดใสยามค่ำคืน มีหน้าจอ แอล ซี ดี บริเวณแฮนด์ด้านขวา บอกสถานะพลังงานและความเร็ว และยังมีระบบกุญแจรีโมท เพิ่มความสะดวกในการใช้งานครับ ราคาอยู่ที่ แปดพั เก้าร้อยหกสิบสาม บาท อันดับ แปด จีซูคิ สกูตเตอร์ไฟฟ้า ครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้าดีไซน์พรีเมียมที่ตอบโจทย์ครอบครัว ด้วยเบาะปรับสูงได้ นั่งได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็ก รองรับน้ำหนักจุใจ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล พร้อมระบบพับเก็บง่าย พกพาไปได้ทุกที่ ขับขี่ smooth ด้วย สาม โหมดความเร็ว และแบตเตอรี่อึด สามสิบหก โวลต์ เจ็ดจุดแปด แอมป์ มั่นใจทุกเส้นทางด้วยล้อยางแข็ง ลายลังแตนสุดทนทาน ที่ไม่ต้องกลัวยางรั่วซึม มาพร้อมระบบเบรกคู่และไฟส่องสว่างยามค่ำคืน และคุ้มค่าที่สุดด้วยการรับประกันนาน หนึ่ง ปีเต็ม จัดเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ขนาดกระทัดรัดแต่แข็งแรงทนทาน ทำให้การเดินทางของคุณสนุกกว่าเดิมครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาท อันดับ เจ็ด ซิลอัพ สกูตเตอร์ไฟฟ้า รุ่น คิว แปด อัปเกรดใหม่กับหน้าจอสีสุดล้ำและมอเตอร์ สี่ร้อย วัตต์ พุ่งทะยานแรงถึง สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมยาง tubeless กันระเบิดสุดทนทาน ที่ใช้งานได้ยาวนานกว่า ห้า ปี มั่นใจความปลอดภัยขั้นสุดด้วยดิสเบรกคู่ระบบ อี เอ บี เอส ไฟเลี้ยวครบเซต และระบบสัญญาณกันขโมยอัจฉริยะที่ช่วยล็อกรถและตัดไฟได้ทันทีเพียงปลายนิ้วสัมผัส พับเก็บก็ง่ายใน สาม วินาที ประหยัดพื้นที่ขั้นสุด และรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโล มาพร้อมการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม และอะไหล่ครบวงจร ตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองอย่างสมบูรณ์แบบครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท อันดับ หก xiaomi Electric Scooter หก ครับ ที่สุดของเทคโนโลยี ยกระดับการเดินทางในเมือง ด้วยดีไซน์มินิมอลสุดล้ำ มาพร้อมมอเตอร์ทรงพลัง และแบตที่จัดเต็ม วิ่งได้ไกลจุใจถึง สี่สิบห้า กิโล ด้วยการชาร์จเพียงครั้งเดียว ไต่ทางชันได้นิ่งและนุ่มนวลกว่า ด้วยล้อลม สิบสอง นิ้วขนาดใหญ่พิเศษ มั่นใจความปลอดภัยขั้นสุด ด้วยระบบโช้คคู่ซับแรงกระแทก ผสานด้วยเบรกหน้าดำและหลังด้วย อี เอ บี เอส สามารถเชื่อมต่อแอป Mi Home เพื่อล็อกรถและเช็คสถานะอัจฉริยะได้แบบเรียลไทม์ ผ่านแดชบอร์ดดีไซน์ล้ำ โครงสร้างอลูมิเนียมเกรดอากาศยาน สุดแข็งแรง ทนน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า รองรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล พับเก็บง่ายในไม่กี่วินาที ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและความคุ้มค่าในระยะยาวครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหก พันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท อันดับ ห้า มอนสปริง คิว แปด สกูตเตอร์ไฟฟ้า ครับเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าสายออฟโรดตัวแรงที่มาพร้อมมอเตอร์ทรงพลัง ห้าร้อย วัตต์ ทำความเร็วสูงสุดได้ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกลสะใจ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียว โดดเด่นด้วยล้อขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้ว และโช้คหลังปรับระดับได้ที่ช่วยซับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม มอบความนุ่มนวลและมั่นคงสูงสุด แม้ในเส้นทางขรุขระหรือออฟโรด ดีไซน์ล้ำสมัยพร้อมหน้าจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ แสดงสถานะครบถ้วน พับเก็บง่ายและมีการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม นับเป็นสกูตเตอร์ที่เปลี่ยนทุกการเดินทางให้สะดวกและเร้าใจกว่าเดิมครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบหก บาท อันดับ สี่ ดูตรอน Popular Electric Scooter ไฟฟ้า นิยามใหม่ของความคุ้มค่าที่มาพร้อมสมรรถนะระดับ High-End ด้วยขุมพลัง Dual Motor หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งไกลสุด เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่งครั้ง สัมผัสความนุ่มนวลเหนือระดับด้วยระบบช่วงล่างปีกนกคู่ รุ่นแรกของแบรนด์ที่ซับแรงกระแทกได้เหมือนรถยนต์ ผสานหน้าจอสีขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน สามารถปรับแต่งไฟ อาร์ จี บี รอบคันตามสไตล์คุณ โครงสร้างแกร่งดีไซน์ใหม่พับแฮนด์ได้กระทัดรัด ใส่ท้ายรถขนาดเล็กได้อย่างสบาย มาพร้อมยางลม เก้า นิ้ว ที่เกาะถนนได้ดีเยี่ยม รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม นับเป็นสกูตเตอร์สมรรถนะสูงที่คุ้มค่าที่สุดครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สาม ดีก้า สกูตเตอร์ไฟฟ้า ครับ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าดีไซน์มินิมอล ผลิตจากอลูมิเนียมเกรดอากาศยานที่เบาเพียง สิบสองจุดห้า กิโล แต่แกร่งพอจะรับน้ำหนักได้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล พร้อมระบบพับเก็บง่ายที่ช่วยให้คุณพกพาไปได้ทุกที่อย่างสะดวกสบายจัดเต็มด้วยขุมพลังมอเตอร์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ทำความเร็วได้สูงสุด สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกล สี่สิบห้า กิโลเมตร มั่นใจด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมคุณภาพสูง และระบบจัดการอัจฉริยะที่ป้องกันการลัดวงจร และความร้อนเกินเพื่อการใช้งานยาวนาน ปลอดภัยทุกเส้นทางด้วยระบบเบรกคู่ อี เอ บี เอส ไฟหน้าท้าย แอล อี ดี สว่างชัด และล้อยางกันลื่นขนาด แปดจุดห้า นิ้วเชื่อมต่อแอปพลิเคชันผ่านบลูทูธเพื่อเช็คสถานะรถแบบเรียลไทม์ สกูตเตอร์ตัวนี้จะเปลี่ยนทุกการเดินทางให้ smart และคุ้มค่าที่สุดครับ ราคาอยู่ที่ หกพันส สามร้อยเก้าสิบห้า บาท อันดับสอง Ninebot ดี สิบแปด ดับเบิลยู สกูตเตอร์ไฟฟ้า ครับ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นเริ่มต้นจากแบรนด์ดังระดับโลกที่มาพร้อมวัสดุเกรดอากาศยาน และล้อยางขนาด สิบ นิ้ว ที่มอบความนุ่มนวลสูงสุด รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีเยี่ยมทุกสภาพถนน โดดเด่นด้วยมอเตอร์พลังขับ ห้าร้อย วัตต์ พร้อมระบบ Regenerate Brake ที่ช่วยเปลี่ยนพลังงานจากการเบรกเป็นพลังงานไฟฟ้ากลับเข้าแบตเตอรี่ และเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อจัดการโหมดขับขี่อัจฉริยะได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส คุ้มค่าที่สุดด้วยมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า และรับประกันศูนย์ไทยยาวนานถึง สอง ปีเต็ม ดีไซน์สวยงาม แข็งแกร่งทนทานพับเก็บง่าย ตอบโจทย์การใช้งานเริ่มต้นที่เน้นความปลอดภัย และคุณภาพระดับพรีเมียมครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบแปด บาท อันดับหนึ่ง ได้แก่ อันชิสกูตเตอร์ไฟฟ้า ครับสำหรับแบรนด์นี้เป็นขวัญใจมหาชน เพราะเป็นแบรนด์ยอดนิยม ราคาถูกประหยัด และใช้งานได้ดี เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าระดับเริ่มต้น มาพร้อมมอเตอร์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ พุ่งทะยานขึ้นเนินสูง ยี่สิบ องศาได้อย่างสบาย พร้อมระบบโช้คล้อหน้าที่ซับแรงกระแทก ให้คุณขี่นุ่มนวลกว่ารุ่นทั่วไปในระดับราคาเดียวกัน ดีไซน์พับเก็บง่าย ใส่ท้ายรถได้ทันที น้ำหนักเบาเพียง ยี่สิบ กิโล ปรับความเร็วได้ สาม ระดับ ให้เหมาะสมกับทุกการใช้งาน วิ่งได้ไกลถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง มั่นใจในความปลอดภัยด้วยไฟหน้า แอล อี ดี ส่องสว่าง โครงสร้างสกูตเตอร์แข็งแรง ทนทานต่อการใช้งานหนัก เปลี่ยนทุกการเดินทางใกล้บ้านให้กลายเป็นเรื่องสนุก สะดวกสบายในราคาประหยัดสุดๆครับ ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google Trend
ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับข้อมูลที่ผมได้นำมาเสนอ เพื่อนๆใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือเปล่าครับ ใช้ยี่ห้ออะไรอยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อสำหรับเพื่อนๆทุกคนครับ ครับเพื่อนๆและผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด สิบ อันดับสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment และในตะกร้าสินค้าอีกด้วยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคาและรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ หากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์ เราคือเพื่อนกันครับ เพราะ channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม ไป